เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันอังคารที่ ห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ กลับบ้าน ข้อพระคำหลัก ลูกา บทที่ สิบห้า ข้อที่ สิบแปด สิบแปด ข้าน่าจะลุกขึ้นไปหาพ่อ และพูดกับท่านว่า พ่อ ลูกผิดต่อสวรรค์และผิดต่อท่านด้วย อ่านพระคัมภีร์ โยเอล บทที่สองข้อที่ สิบสองถึงสิบสาม สิบสอง พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า ถึงกระนั้นก็ดี บัดนี้ พวกเจ้าจงกลับมาหาเราด้วยสุดใจ ด้วยการอดอาหาร การร้องไห้ และการโอดครวญ สิบสาม จงฉีกใจของพวกเจ้า ไม่ใช่ฉีกเสื้อของเจ้า จงกลับมาหาพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่าน เพราะว่าพระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระคุณและพระกรุณา พระองค์กริ้วช้าและบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคง และเปลี่ยนพระทัยไม่ลงโทษ เนื้อหา เรื่องราวของบุตรน้อยที่หลงหายในข้อพระคำหลักในวันนี้ เป็นข้อความแห่งความหวังสำหรับทุกคนที่ละทิ้งความรักของพระเจ้า ข้อความในพระคัมภีร์ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าเด็กจะปรารถนาความสุขใดในโลกก็ตาม ความสุขเหล่านั้นจะต้องสิ้นสุดลงอย่างแน่นอน มีเพียงความรักของพระเจ้าเท่านั้นที่จะไม่สิ้นสุด แม้กระทั่งการเสด็จมาครั้งที่สองของพระคริสต์ เมื่อพระองค์จะทรงแยกบุตรที่แท้จริงของพระองค์ออกจากบุตรของมารซาตาน เหตุผลที่ผู้คนคนหนึ่งละทิ้งพระเจ้าอาจเป็นเพราะถูกทรยศจากคริสเตียนที่ไว้ใจ ถูกผู้อื่นปฏิบัติอย่างไม่ดี หรือถูกคนที่เขาหรือเธอคิดว่าควรแสดงความรักต่อเขาหรือเธอ ถึงแม้ว่าเหตุผลเหล่านี้จะเข้าใจได้ แต่มันจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนคนนั้นกับพระเจ้าเท่านั้น หลายปีก่อน ผมเกือบจะกลับใจใหม่ในฐานะคริสเตียนหนุ่ม เมื่อชายคนเดียวกันที่เทศนาเรื่องความรอดให้ผมฟัง ทำให้ผมผิดหวังในช่วงหนึ่งของชีวิต วันนั้น ผมร้องไห้ในรถและตัดสินใจหันหลังให้กับพระเจ้า แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าตรัสกับผมทันที และถามว่าพระองค์เคยทำให้ผมผิดหวังหรือไม่ ผมตอบว่า ไม่ จากนั้นพระองค์ตรัสว่า ถ้าพระองค์ไม่เคยทำให้ผมผิดหวัง ผมก็ไม่ควรยึดถือพฤติกรรมของคนอื่นในการดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมยังคงจดจ่ออยู่กับความสัมพันธ์กับพระเจ้า ท่านอนุชนที่รักของผม หากท่านกลับใจใหม่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม อ้อมแขนของพระเจ้าเปิดกว้าง และพระองค์กำลังรอรับท่านอยู่ โปรดรีบวิ่งไปหาพระองค์วันนี้ ก่อนที่จะสายเกินไป ประเด็นสำคัญ อย่าปล่อยให้ความเจ็บปวดและความผิดหวังทำให้ท่านหันหลังให้กับการติดตามพระเจ้า